กลุ่มนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีสาขาอเมซอนก็ต้องมีสาขาเนาะไก่ย่าง5ดาวก็ต้องมีสาขานะคะ ชายสี่มีเกี๊ยวก็ต้องมีสาขานะคะ ร้านกาแฟทุกอย่างแฟรนไชส์ทุกอย่างนะคะ ชาไข่มุกก็มีสาขานะคะแม้แต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเดี๋ยวนี้ก็มีสาขาแล้ว แล้วถ้าเราจะทำออนไลน์นะโลกใบนี้คุณจะต้องมีทีมงานหรือเขาเรียกว่าตัวแทนจำหน่าย วันนี้นะคะ ครูหนูนาเป็น mentor 45 วัน 45 day โดย step แรกนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้เราจะแบ่ง part กันไป 4 step ก็คือใน step ที่ 1 ใน 10 วันแรก เพราะว่าการ step ที่1เนี่ยมันจะมีแบบนี้แบบนี้ทุกๆ ครั้ง การเรียนออนไลน์ให้คุณมาเรียนย้อนหลังแบบนี้หลาย ๆ รอบนะคะ แล้วลงมือทำติดตรงไหนให้ stop นะคะ แล้วลงมือทำแล้วก็ค่อยๆเปิด แล้วก็ stop แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ค่อยๆเปิด แล้วก็ stop แล้วก็ลงมือทำถ้าใครมาเจอสดเราจะได้มาถามกันและตอบโต้กันไปที่สดๆไปเลยนะคะ ในกลุ่มนี้จะมีกลุ่มไลน์ที่สามารถปรึกษาครูมาได้ในกลุ่มไลน์นะคะ กลุ่มนี้ครบ100คนนะคะครูจะหยุดที่100คนก่อน เพราะอะไร เพราะว่า 100 คนนั้นหมายความว่าเราจะต้องดูแลและสามารถทำไปได้จริง ๆนะคะ วันนี้เป็นการจับมือทำแล้วได้ผลลัพธ์จริง ๆนะคะ ตอนนี้การสร้างเพจตัวแทนจำหน่ายเป็นแบบนี้ให้ทุกคนมีคอนเทนต์ให้ทุกคนให้นะคะ แล้วทุกคนไปรับอีก 10 คน โดยใช้คอนเทนต์ที่ครูบอก ถ้าวันนี้ใครไม่มีตังยิง ad ให้แชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองว่าคุณได้เรียนอะไร แล้วถ้าคุณได้เรียนแล้วคุณสามารถแคปหน้าจอตอนที่ครูสอน ไม่ว่าคุณจะเรียนย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ โดยที่คุณมาเรียนแล้วก็ถ่ายรูปว่าตอนนี้ฉันเรียนแล้วได้อะไรบ้าง ผลลัพธ์นั้นจะเป็นตัวดึงดูดที่ดีที่สุด คุณทำแบบไหนคุณจะดึงดูดคนแบบนั้นมา คุณกล้าทำสิ่งไหนตัดสินใจสำเร็จความสำเร็จก็จะมาหาคุณแบบนี้นะคะโอเค เดี๋ยวครูขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ โอเค นะคะ การสร้างเพจตัวแทน สร้าง ad นะคะ จากมือถือเครื่องเดียว อันแรกเราจะต้องสร้างเพจก่อนนะคะ การสร้างเพจคุณให้คุณทำ เอาตัวนี้มาเลย ครูจะมีเอกสารแบบนี้ให้นะคะ ให้ทุกคนเข้า Facebook ส่วนตัวของตัวเอง แล้วเดี๋ยวครูจะ stream หน้าจอ ของมือถือของครูให้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นมือถือของครูเนาะ ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะได้คือทุกคนจะต้อง มีอัญญาสุนะคะ ขอเข้าร่วมนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูแคปให้นะคะ ตอนนี้ครูยังไม่ได้อนุมัตินะ คือใครเอ่ย ขอเข้าไปดูโปรไฟล์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ว่าน้องคือใครไม่เห็นหน้านะจ๊ะ ใครบอกครูได้บ้างว่าอัญญาสุนี้ทีมงานของใคร นะคะ ครูขอเข้าไลน์แป๊บหนึ่งนะ ครูจะได้อนุมัติเขา ไม่เป็นไรนะคะ การเรียนสดก็คืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราจะไปด้วยกันสดๆเลยนะคะ ขอถามออนไลน์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ครูเพิ่งกลับมาจากเชียงรายนะคะและเชียงรายเป็นอะไรที่โอเคนะคะ เชียงใหม่ก็เจอกันได้นะคะและต่างจังหวัดก็ได้นะคะ อันนี้ทีมงานใครไม่รู้นะครูยังไม่ได้ให้เข้านะคะบอกเขาด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ตอนแรกเริ่มต้นอย่างแรกให้คุณเข้า Facebook ของตัวเองก่อนเดี๋ยวครูจะ stream หน้าจอให้ดูนะคะเอกสารตัวนี้เดี๋ยวครูจะเปิดให้นะคะว่าทำแบบไหนพอเข้า Facebook แล้วมันจะมีขีด3ขีดอยู่ตรงนี้ครูจะ stream หน้าจอเป็นของ iOS แต่มันคล้ายๆกันนะคะมันต่างกันแค่ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ โอเคถ้าคุณเข้ามา Facebook ส่วนตัวของคุณแล้วนะคะครูขออนุญาตescape ตัวนี้ออกก่อน มา stream หน้าจอตัวนี้ให้นะคะทุกคนจะได้เห็นหน้าจอของครูแบบนี้นะคะ iPhone จะอยู่ตรงนี้นะคะจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ขีด3ขีดอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่า iOS นะคะ iOS จะอยู่ iOS จะอยู่ข้างล่างนะคะ Android จะอยู่ข้างบนแถวๆนี้แหละค่ะให้คนกดขีด3ขีดนี้เข้ามานะคะเห็นไหมมันจะมีคำว่าเพจตัวนี้นะคะใครที่ยังไม่มีเพจมันจะมีคำว่าเพจธงสีส้มๆตัวนี้นะคะให้ทุกคนกดธงสีส้มๆตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะแล้วเห็นไหมคะมันจะมีคำว่าสร้างมันจะมีคำว่าสร้างตัวนี้นะคะให้ทุกคนกดสร้างตัวนี้ค่ะ กดสร้างตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเป็นตัวเริ่มต้นใช้งานให้ทุกคนกดเริ่มต้นใช้งานนี้ก่อนนะคะ ครูจะเปิดไลน์ไปด้วยนะไลน์กลุ่มของเราไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว iOS มันจะขึ้นหมวดหมู่ขึ้นก่อนให้คุณเลือกสินค้าและบริการนะคะถ้าเป็นชื่อให้ใส่ชื่อถ้า Android ส่วนใหญ่จะขึ้นชื่อก่อนแล้วกดถัดไปนะคะ แล้วกดถัดไปชื่อเพจให้คุณตั้งชื่อว่า ชื่อเพจตัวแทนจำหน่ายนะคะ สอนสร้างก็ได้นะคะ สอนสร้างตัวแทนจำหน่าย ออน ถ้าไม่ได้นะคะให้เติมชื่อของตัวเองเข้าไปเดี๋ยวครูพิมพ์ให้นะคะ ออนไลน์มืออาชีพนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ให้ทุกคนใส่คำว่า by ชื่อของตัวเองเข้าไปนะคะ by นะคะชื่อ เดี๋ยวครูจะไปโน้ตไว้ให้นะคะว่า step 1ทำอะไรนะคะ ทุกคนก็จะใส่ชื่อตัวแทนจำหน่ายนะคะสอนสร้างก็ได้หรือสร้างตัวแทนจำหน่ายหรือตัวแทนจำหน่ายนะออนไลน์ก็ได้นะคะตัวแทน จำหน่าย ออนไลน์ มืออาชีพ บายอะไรก็ว่าไปเป็นชื่ออะไรก็ว่าไปแล้วเสร็จแล้วคุณก็มากดนี่ค่ะเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะกดเสร็จก่อนนะคะแล้วมันจะมีปุ่มถัดไปอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มถัดไปกดถัดไปได้เลยค่ะ เว็บฉันไม่มีเว็บไซต์กดไปก่อนนะคะข้ามไปก่อนนะคะแล้วก็กดถัดไปอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราใส่รูปภาพที่คุณจะใส่ครูโน้ตไว้ในกลุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในอัลบั้มนะคะ จะเป็นรูปที่เราสอนนะคะจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวครู forward ตัวนี้ให้นะคะ รูปภาพให้ทุกคนใช้แบบนี้ถ้าเป็นตัวเองก็ให้เอาตัวเองไปโพสต์นะคะเห็นไหมคะ รูปภาพนะคะ ครูบันทึกเป็นก่อนนะ อ่ะเมื่อรูปภาพครูก็เพิ่มรูปภาพที่ปกนะคะนี่รูปภาพนะคะให้เป็นแบบนี้เราก็กดเพิ่มรูปภาพที่ปกค่ะ เลือกรูปนะคะ เลือกรูปนะคะเสร็จแล้วกดบันทึกตรงนี้ค่ะบันทึกตรงนี้นะคะทุกคนบันทึกเสร็จแล้วเพิ่มรูปโปรไฟล์ค่ะ ไม่ยากนะคะ เพิ่มรูปโปรไฟล์ครูจะเอารูปมีรูปหนึ่ง ค่ะ ไม่พอ โอเค ถ้าคุณมีรูปตัวเองให้ใส่รูปตัวเองไปด้วยในการเรียนนะคะส่วนหรือป๊อปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใส่รูปตัวเองไปด้วยในการเรียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ครูจะเปิดตัวนี้ไปด้วยเราจะได้เรียนไปพร้อมกันนะคะแล้วก็กดเรียบร้อยตรงนี้ค่ะ ตอนนี้คุณได้เพจตัวแทนจำหน่ายแล้วขั้นตอนถัดไปสำคัญมากเขาบอกนะคะก็กดถัดไปไปเลยนะคะเขาให้เชิญเพื่อนนะคะก็เลื่อนไปก่อนนะคะแล้วก็สร้างโพสต์ค่ะ เราจะเชิญเพื่อนก็ได้ไม่เชิญเพื่อนก็ได้สร้างโพสต์นะคะ สอนสร้าง ตัวแทนจำหน่าย10 คนภายใน 7 วัน มืออาชีพด้วยนะคะเขียนมืออาชีพไปด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ เราจะไปกันง่ายๆนะคะขอให้ทุกคนลงมือทำนะคะ แล้วก็แชร์ออกไปนะคะแล้วก็แชร์ออกไปใส่รูปแล้วก็แชร์ออกไปเหมือนเราโพสต์ Facebook อะไรปกติเลยนะคะแล้วก็แชร์ออกไป โอเคเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมได้แล้ว ตัวแทนจำหน่ายออนไลน์มืออาชีพถ้าสมมุติคุณใช้ตัวนี้ไม่ได้ก็จะเป็นออนไลน์ตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรก็ได้ให้มีคำว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะให้มีออนไลน์ให้มีมืออาชีพหรือให้มีอะไรก็ได้ให้มีติดออนไลน์ไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะเราก็จะสร้างโพสต์กันไปเรื่อยๆคุณสร้างโพสต์แบบนี้5โพสต์นะคะ คุณลอกของครูไปได้เลยนะคะลอกข้อความของครูไปได้เลยนะคะคุณเข้าไปที่ตัวแทนจำหน่ายออนไลน์มืออาชีพแล้วคุณก็ก๊อปปี้ได้เลยนะคะ2แล้วนะคะ3การฟังคือทักษะ ที่ดีมาก ในการพัฒนา3แล้วนะคะ เห็นไหมมันเริ่มมีลาละFacebook คุณสร้างใหม่คุณจะต้องอันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ3 4วิทำไมมันหลุดจ้ะลูก มันหลุดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะคุณสร้างแบบนี้นะคะตอนนี้ หน้าจอของครูหลุดไปนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาต stream หน้าจอใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค มันเหมือนมันหลุดนะคะแป๊บหนึ่งมันอาจจะมีบ้างนะคะเพราะเราสอนสดนะคะแล้วก็ใช้ ตัว Wi-Fi นะคะ แต่ว่าการที่เราอยู่ตรงนี้อะค่ะเราจะไม่ มาแล้วนะคะทุกคน มาแล้วนะคะ stream หน้าจอมาแล้วนะคะ มันเข้าไปละ โอเคนะคะ เมื่อกี้ครูสร้างเพจอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เลื่อนลงมานะ พอเราได้ตัวแทนจำหน่ายตรงนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะ ครูทำโพสต์นะคะ โพสต์ตัวแทนจำหน่ายมีรูปให้หมดแล้วนะคะในกลุ่ม LINE นะคะเดี๋ยวจะไปโน้ตให้คุณสร้างคอนเทนต์เนี่ย5คอนเทนต์นะคะแค่นี้เลยตอนนี้คุณกำลังมีร้านค้าและคุณกำลังจะสร้างสาขานะคะตอนนี้คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ การสร้างตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวครูส่งให้นะคะ ครูไปโน้ตของคุณน้องเพจคุณน้องมา นี่นะคะ คุณจะเขียนชื่อครูไปด้วยก็ได้อันนี้เขายิงเชียงใหม่เนาะ คุณก็ไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมุติเป็นออนไลน์คุณก็ไปเปลี่ยนนะคะอะไรบ้างที่ต้องเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะคอร์สนี้มันไม่ใช่ฟรีแล้วนะคะใครฟรี31เมื่อคืนนะคะเที่ยงคืนสุดท้ายแล้วนะคะ คอร์สนี้เรียนยังไงก็คุ้มนะคะคุณไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เดี๋ยวครูส่งให้นะคะ ครูส่งให้ในกลุ่มไลน์นะคะ ใคร ครูใช้ stream หน้าจอด้วยนะทุกคน การเรียนนะคะให้คุณมาย้อนหลังนะคะ ใครคะ เพื่อนก้อยปะ เฟิร์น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 คือคนไหนคะ เฟิร์น โอเคนะคะตอนนี้เราได้ตัวนี้แล้วนะคะ เราจะกลับไปหน้าเพจของเราเมื่อกี้นะคะ ครูให้เปลี่ยนชื่อเพจเหรอคะไม่ต้องเปลี่ยนค่ะถ้าเฟิร์นทำเสร็จแล้วก็คือทำเสร็จแล้วนี่ครูสำหรับให้ทุกคนมาย้อนหลังหรือว่ามาทบทวนวิธีการสร้างเพจนะคะเฟิร์นแล้วก็ให้ทุกคนมาทำมาทบทวนได้อย่างนี้นะคะแล้วว่าและทุกคนสามารถไปเปิดทีมงานอีก10คนแต่เดือนนี้มันจะเป็นค่ามันจะมีค่าสมัครนะคะมันจะมีค่าคอร์ส390 บาทนะคะบอกให้เขาด้วยว่าเขาจะได้เรียนอะไรแต่เขาจะได้เรียน step แต่ละ step ไปอย่างเงี้ยค่ะครูจะดูแล45วันและเราลงมือทำไปด้วยกันคุ้มค่ะยังไงใครก็ลงนะคะ บอกให้เขามาดูในหน้าเพจครูก็ได้นะคะถ้าหนูทำเพจตัวแทนจำหน่ายแล้วทำไปได้เลยนะคะขั้นตอนนี้คือสำหรับทีมงานมาย้อนหลังและเราสามารถไปสอนทีมงานได้ขั้นตอนแบบไหนก็คือมาเปิดแบบนี้แล้วก็ทำตามไปด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรามีโพสต์ครูมีโพสต์ประมาณ 3-4 อันเนาะแล้วครูก็เขียนเมื่อกี้ค่ะครูก็ Copy ตัวเมื่อกี้มาใส่ค่ะ Copy คุณจะต้องไปวางนะคะเดี๋ยวครูจะสอนนี่นะคะ แบบจับมือทำตัวต่อตัวถ้าคุณเป็นออนไลน์ครูจะสมมุติว่าเป็นออนไลน์แล้วกันนะ ออนไลน์นะคะ ออนไลน์นี่จะใส่ชื่อครูด้วยก็ได้นะคะเชียงใหม่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเชียงใหม่ทุกวันอาทิตย์นะคะ ทุกวันอาทิตย์เนาะ ทุกวันอาทิตย์นะคะครูขออนุญาตเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ คุณทำนะคะแล้วก็ เชียงรายเนาะ เชียงรายทุกวันศุกร์นะคะ ออนไลน์กลุ่มปิดนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะเวลานะคะวันเสาร์นี้เนาะ เวลาแล้วก็ออนไลน์เวลา 3 ทุ่มนะคะครูจะมาประมาณนี้แต่มาไม่นานนะคะทุกคนวันนี้วันแรกมันอาจจะนานนิดนึงนะคะออนไลน์ 21.00 น.นะคะ ถ้าวันไหนครูเลื่อนครูจะมาอันนี้ให้นะคะ อย่างนี้นะคะสร้างเพจตัวแทนจำหน่ายนะคะ Happy คุณจะใส่ไปโครงการ Happy My Happy อะไรก็ได้นะคะHappy MPM นะคะแล้วก็ใส่รายละเอียดไปนะคะ คุณแก้เหมือนครูนะ ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะสามารถทำเพจได้เลยถ้าใครมาเรียนแบบนี้นะคะเรียนออนไลน์ครั้งเดียวสร้างเพจตัวแทนจำหน่ายได้คุณสามารถไป เขาเรียกไปบอกก็ได้นะแค่แชร์แบบนี้ออกไปนะก็มีคนมาสมัครกับคุณเยอะแยะแล้วนะคะครูบอกว่าเชื่อเลยนะคะ แล้วก็ปรึกษาครูมาครูใส่อันนี้นะคะโพสต์นี้นะคะ ครูใส่โพสต์นี้แล้วกันนี่ แล้วก็ทุกคนกดแชร์ตรงนี้เข้าไปเลยค่ะใส่รูปนะคะกดแชร์เข้าไปค่ะ แชร์ค่ะ โอเควันนี้เราจะได้เพจตัวแทนจำหน่ายนะคะวันนี้ครูยังจะไม่สอนยิงแอดนะคะให้คุณไปแชร์ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ไปแชร์เพจของคุณไปหน้า Facebook ส่วนตัวค่ะการบ้านวันนี้นะคะสร้างเพจตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเมื่อคุณทำโพสต์เสร็จแล้วให้คุณปักหมุดไว้บนสุดค่ะ โอเคนะคะ ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ อาจจะนี้แล้วก็กดคำว่าเพิ่มปุ่มตรงนี้นะคะให้เป็น Messenger นะคะ เลื่อนลงมาเป็นติดต่อเราตรงนี้นะคะติดต่อเรา ไม่ใช่ครูกดผิดขอโทษ ส่งข้อความนะคะเป็นส่งข้อความแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ บันทึก โอเค แล้วมันจะกลายเป็นปุ่มข้อความเห็นไหมมันกลายเป็นปุ่มส่งข้อความแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ วันนี้เห็นไหมคุณเรียนแค่ 30 นาที แต่วันนี้คุณสร้างร้านค้าได้ 1 ร้านค้า ข้อมูลนี้นะคะ ขั้นตอนนี้คุณสามารถไปสร้างเพจร้านค้าของคุณได้เป็น 10 ร้าน 20 ร้านแล้ว แต่คุณจะขายสินค้าแบบไหน แต่สิ่งที่คุณจะอึ้งแล้วก็มีคนสนใจกับคุณ คุณแชร์ Facebook นี้นะคะ เพจนี้ไปหน้า Facebook ตัวเองแล้วคุณบอกว่าฉันกำลังเรียนรู้สร้างตัวแทนจำหน่ายมืออาชีพแบบออนไลน์อยู่ มีการมีที่ปรึกษา 45 วันสนใจเข้าร่วมโครงการสอบถามรายละเอียดได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะแล้วคุณต้องปักหมุดโพสต์นี้ไว้บนสุดนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนยิง ad ให้กับคุณโดยใช้มือถือเครื่องเดียวนะคะ ตอนนี้ 1 คุณได้เพจตัวแทนจำหน่าย 1 แล้ว 2 ทำโพสต์นะคะ เหมือนที่ครูทำเมื่อกี้ 3-5 โพสต์นะคะ รายละเอียดเอาจากไหนละครูเอาจากในกลุ่มออนไลน์ของเรานะคะ เอารูปในออนไลน์ของเราเห็นไหมคะ การเข้าถึงเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะลิงก์ทุกอย่างเข้าไปในเพจขายสินค้าให้มันจะมี advance กว่านี้อีกนะคะ วันนี้ขอแค่เราลงมือทำภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ รับรองว่าใน 24 ชั่วโมงนี้คุณจะสามารถสร้างทีมงานในอาทิตย์หน้า คุณสามารถมีทีมงานมาเรียนกับคุณทั้งในคอร์สออนไลน์และจับมือทำใครที่ยิงเชียงใหม่และมีตัวแทนอยู่ที่เชียงใหม่แจ้งครูมาเลยได้เลย ไปเจอตัวกันเป็นๆนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะที่บริษัทนะคะที่โครงการนะคะเคปาร์คหนองหอยนะคะ เดี๋ยวเราไม่เยอะแล้วเนาะเรามาถึงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วทำ ad โฆษณาอย่างที่ครูบอกใครมาย้อนหลังแล้วไม่มีข้อมูลตรงนี้แจ้งครูมานะคะ เดี๋ยวครูจะมีน้องแอดมินพี่ๆเขาช่วยแล้วก็ส่งให้ในทีมงานพี่ๆที่ชวนคุณมานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วจากนั้นเปลี่ยนปุ่มตรงนี้เป็นส่งข้อความนะคะ วันนี้จบแล้วค่ะ วันนี้จบแล้วคุณได้เพจตัวแทนจำหน่าย คุณได้รูปนะคะ คุณได้คอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็คอนเทนต์เตรียมสำหรับยิง ad อีกอันนึงค่ะ <coughs> นี่คือสไลด์ทั้งหมด ถ้าจับมือทำเราจะค่อยๆไปกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ Day 1จึ๊ดให้คุณโหลดตัวนี้ค่ะ น้องที่แท้ค่ะ
แม่คะ
ให้คุณโหลดแอปตัวนี้นะคะ ไปที่ Play Store หรือ App Store โหลดตัวนี้มาเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวครูหนูนาจะมาสอนการยิง ad โฆษณานะคะ ใครโหลดแล้วให้คุณส่งการบ้านใต้โพสต์นี้นะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูกอะไรคะ
แม่ซื้อขวดน้ำให้หนูอันใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อกันนะคะ
หนูขอไปคนแรก
ได้ค่ะ โอเค ถ้าทุกคนโหลดแอปนี้มาแล้วนะคะ ให้ทุกคน1ทุกคนแคปหน้าจอเพจของตัวเองไม่ว่าใครที่จับมือทำแล้วนะคะ ใครที่มาเรียนกับครูเจอตัวแล้วที่โชคดีมากเจอตัวกันเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนแล้วก็ของเชียงใหม่ หรือว่าใครที่มาเจอกันออนไลน์ตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนแคปหน้าจอที่คุณทำนะคะ แล้วส่งมาใต้โพสต์นี้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ นี่คือ step 1คุณต้องลงมือทำ1มีเพจตัวแทนจำหน่าย 2ให้คุณแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเอง หรือคุณจะทำ Facebook ใหม่ขึ้นมาบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะทำงานมีหน้าที่ตำแหน่งเยอะแยะนะฉันกลัวอันนั้นอันนี้กลัวเขามาขายออนไลน์ทำเฟซใหม่ขึ้นมาเลยค่ะเราจะ add เพื่อนใหม่กันไปเลยที่เขาเป็นลูกค้าคุณจริงๆและสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นี้ได้ให้คุณแชร์ไปแล้วก็แคปมาส่งนะคะถ้าคุณไม่ทำนะคะคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะแล้วอันที่3ในเพจของคุณคุณจะต้องทำคอนเทนต์เหมือนครูนะคะคิดอะไรไม่ออกให้ไปหาที่เพจของครูแล้วก๊อปคอนเทนต์แล้วก็ใส่รูปของตัวเองเข้าไปนะคะ5คอนเทนต์ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นปักหมุดไว้เราจะยิง ad กันนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำทันทีวันนี้ถ้าคุณสามารถขยายทีมงานได้เหมือนขยายเซเว่นเขายังขยายสาขาได้เรื่อยๆเลยปั๊มปตท.เขายังสาขาขยายสาขาเขาเลยมีพันล้านมีหมื่นล้านไงคะแต่ถ้าวันนี้คุณทำเหมือนกับที่ครูสอนแบบนี้
พ่อค่ะหนูอยากเอาโทรศัพท์ไปดูว่า
แล้วครูมาบอกกับทุกคนแบบนี้ได้ค่ะลูกได้แบบนี้นะคะให้ทุกคนนะคะไปลงมือทำแล้วคุณบอกไปเลยว่าคุณเปิดรับตัวแทนจำหน่ายและดูแลกันแบบนี้นะคะ45วัน คอร์สนี้นะคะคุณลงมือทำเลยทันทีแล้วก็ส่งมาครูจะตรวจการบ้านและก็คอมเมนต์ให้นะคะว่าคุณจะปรับแก้ตรงไหนนะคะครูมาตอบให้กับทุกคนแต่ครูอย่างที่บอกท่าน100คนแล้วครูจะให้พี่ๆพี่เลี้ยง mentor มาตอบให้นะคะในแต่ละทีมงานของคุณ mindset นี้คือกลุ่มนี้คือการให้ทั้งหมดนะคะครูมาให้ทั้งหมดให้คุณทำเป็นให้คุณได้สร้างธุรกิจแล้วเราจะไปต่อกันที่ Advanced นะคะยิงขายเดือนละ 100,000 บาทโดยต้นทุนการยิง ad 5,000 บาทนะคะคุณจะได้เคล็ดลับนี้ไปหมดนะคะเอาแบบนี้นะคะแล้วก็ส่งการบ้านด้วยคนเก่าก็ต้องส่งการบ้านครูด้วยนะคะ ใครไม่ทำคนนั้นไม่ได้นะคะคนทำเท่านั้นที่ได้คนกินเท่านั้นที่อิ่มครูบอกเลยนะคะธุรกิจนี้กำลังจะสร้างให้คุณมีรายได้เดือนละ 100,000 จนถึง 500,000 และมันมากกว่านั้นนะคะทวีคูณนะคะคุณอยู่ในโลกใบนี้ครูจะพาคุณไปทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะคะถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครบ45วันขอให้คุณลงมือทำเถอะค่ะด้วยรักจากใจครูหนูนาไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียนแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปนะคนที่เป็นออนไลน์นะคะว่าฉันวันนี้ฉันเรียนอะไร